เรียนนะครับท่านประธานนะครับในพิธี แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ พี่น้องก็ได้เห็นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างงานลาซังที่เกิดขึ้นนะครับเกิดจากความร่วมมือของพี่น้องในชุมชน นะครับร่วมกับที่ตอนทิ้นบ้านควนให้พี่น้องชาวบ้านให้พี่น้องคนต่างถิ่นได้รู้จักบ้านเรานะครับ ว่าได้เห็นความสามัคคีของคนในชุมชนได้เห็นความเข้มแข็งนะครับได้เห็นวิถีชีวิตบ้านๆคือการทำด้วยกันนะครับการอยู่ร่วมกันการเสียสละด้วยกันนะครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่พี่น้องหมู่บ้านใกล้เคียงนะครับที่รวมแรงรวมใจกันทำมาเป็นเวลาหกปีนะครับมันเกิดจากระเบิดจากคนในหินนะครับนั่นแหละครับผมคือ ทำโดยตัวเองก็ไม่ได้ผมกับนายกก็ไม่สามารถทำได้ ถ้าไม่มีผู้อยู่เบื้องหลังที่ว่ารวมทำมาถ้าพี่น้องได้มาเห็นนะครับการทำงานตากแดดตากลมนะครับอยู่กันในตรงอ่าทุ่งนานี้ได้เห็นว่าโอ้อีที่นี่เขาทำกันยังไงเขาทำกันบันพลือเขาเข้มแข็งกันยังยังไงนะครับในส่วนนี้ผมอยากซื้อถึงความสามัคคีเป็นหลักนะครับก็ขอขอบคุณนะครับภาคีเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐมามีส่วนรวมได้เข้ามาสนับสนุนในพี่น้องนะครับผู้อยู่เบื้องหลังทุกท่านนะครับนะครับและช่วงค่ำจะมีดนตรีนะครับดนตรีให้ให้ห้านนะครับวันนี้ข้าวห้านนะครับนะครับพรุ่งนี้ก้าวตอนเช้าจะทำจิตอาสาและนะครับและจะมีกำดนตรีจนถึงสว่างนะครับก็อย่าเยี่ยมเยี่ยนกันนะครับแล้วบอกต่อด้วยนะเต็มพื้นที่นะครับแบบว่าคือความประทับใจขอบคุณมากครับ
ต่อไปเดี๋ยวพี่น้องให้พิธีกรนำถวายสังฆทานตามธรรมเนียมที่ถือปฏิบัติมานะก็เจริญพรอาจารย์รุ่งทอง
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิกัสสะ โอโนชยามะ สัปปริวารข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายตับทั้งเครื่องบริวาร แด่พระภิกษุสงฆ์ พระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติสนิท มิตรสหายทั้งหลายด้วย เพื่อความสุข แก่เทวดาทั้งหลาย พระแม่โพธิ์ศพ ตลอดกาลนานเทอญ